ทำไมคนซื่อสัตย์มักจะต้องเป็นคนที่ผิดหวังอยู่เสมอ ทำไมการมีความรักการไว้วางใจกับคนคนหนึ่งจนมากเกินไป หากตัวเรานั้นเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์มักจะสร้างความผิดหวังและความเจ็บปวดอยู่เสมอ เป็นอีกบทความดีๆที่อยากให้ได้ฟังกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่หากว่าเราจะรักใครสักคนหนึ่งด้วยความรักที่จริงใจ รักจริงโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ รักจริงแบบที่ตัวเองก็คาดไม่ได้ ว่าจะรักใครคนหนึ่งได้ขนาดนี้ โลกใบนี้มีผู้คนอีกหลายล้านคนที่หน้าตาดี ฐานะดีและทำงานเก่ง แต่ทำไมถึงต้องเป็นคนนี้ ทำไมไม่เป็นคนอื่นที่เรารู้จัก นั่นเป็นเพราะอะไร คำตอบอยู่ที่นี่ เพราะว่ากรรมที่เรานั้นเคยทำร่วมกันมา หากเราลองวางใจลงแบบใช้สติ แล้วนั่งคิดไตร่ตรอง แบบที่ไม่เข้าข้างตัวเอง หลายต่อหลายคนมีคนใหม่ๆเข้ามา เราไม่ได้ปักใจรัก แต่เรามีคนของเราอยู่ในใจ คนอื่นจะดีอย่างไรเราก็ไม่สน เพราะเราเลือกที่จะรักคนนี้ และเลือกเขาแล้ว พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย กับความซ้ำซากและความจำเจแบบเดิม ไม่ตัวเราก็ตัวเขาเริ่มปันใจไปหาคนใหม่ ซึ่งเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาโดยตลอด ก็จะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องหันมาดูแลใจตัวเอง หันมารักษาบาดแผลของตัวเองคนเดียว โดยคนที่เขาไปมีความสุขกับคนอื่น ในยามที่เราทุกข์เราก็ต้องดูแลตัวเอง มันต้องใช้เวลานานที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมและเหมือนปกติ หากวันใดวันหนึ่งที่เขาย้อนกลับมา หรือกำลังอยู่ในช่วงที่อยากจะขอเราเป็นเหมือนเก่า เราคงให้ไม่ได้แล้ว เพราะมันก็แค่คนซื่อสัตย์ที่คุณสมบัติไม่ถึง แม้เป็นเพื่อนร่วมโลกก็ยังรู้สึกว่ายาก หากปล่อยวาง ไม่โกรธ ไม่ใส่ใจ คุณก็เป็นคนที่ชนะแล้ว คนเราทุกคนไม่มีหรอกที่จะมีความสุขได้ตลอดเวลา ในทุกวันของการใช้ชีวิตต้องมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป มีทั้งความผิดหวังและความเสียใจ ความสุขเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติของชีวิต หากเรามีความโกรธ คือสิ่งหนึ่งที่ลงโทษตัวเอง ด้วยความผิดพลาดของผู้อื่น คนคิดน้อยเท่านั้นที่จะโกรธ การโกรธ ไม่รับผิดชอบต่อตนเอง คำว่าโกรธนั้นหมายถึงอะไร คือการถกเถียงกับคนคิดน้อยหรือคนไม่ฉลาด เมื่อตัวเองกลายเป็นคนคิดน้อย กับสิ่งที่เกิดขึ้นจนเกินไป ความโกรธที่เรามีมันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่สูญเสียไป คนที่โกรธ คนนั้นจะถูกประเมินราคาที่ต่ำ คนที่เขาโกรธคุณก็ปล่อยเขาไป หากเรายิ่งไปโกรธเขา เขาจะยิ่งภาคภูมิใจขึ้น คนที่ทำร้ายคุณ แม้คุณจะโกรธแทบคลั่ง เขาก็จะไม่สนใจคุณ หากเรารู้สึกโกรธก็ไม่มีอะไรดี สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นการทำร้ายร่างกายและจิตใจของเรา รบกวนอารมณ์และสุขภาพจิต โกรธเป็นโรค บางทีมองข้ามคุณค่าของตัวเองไป หากคุณโกรธเพียงหนึ่งนาที คนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆนั่นคือตัวคุณเอง หากคุณโกรธเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ส่งผลกระทบต่อความอยากอาหาร หากคุณโกรธเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ร่างกายของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไป ทั้งความคิดและการกระทำ จะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี คนฉลาดที่แท้จริงจะไม่โกรธ เมื่อเกิดความขัดแย้งกับผู้อื่น ใจกว้างหน่อย ถอยได้ก็ถอย เมื่อคุณเจอกับเรื่องอยุติธรรม ให้นิ่งเงียบและคิดไตร่ตรอง เมื่อความโกรธไม่พอใจใครก็ปลีกตัวอยู่คนเดียวเงียบๆ อย่าทำเสียงดัง สร้างปัญหา ทำใจให้กว้าง ไม่ต่อสู้ไม่โกรธ จงพอใจในสิ่งที่เป็น ไม่โกรธเพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งขยายตัว ไม่โกรธลดปัญหาเรื่องปวดหัวกวนใจ ไม่โกรธเพื่ออดทนต่อคนอื่น ไม่โกรธเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อตัวเอง เรียนรู้ที่จะไม่โกรธ ไม่ว่าจะพบเจอเรื่องไหน คนแบบไหน ก็ทำใจกว้าง และยิ้มเผชิญหน้ากับมัน ได้โปรดอย่าโกรธ โกรธส่งผลเสียต่อร่างกาย ไม่มีอะไรมาทดแทนคุณได้ ไม่มีรอยยิ้ม ใครจะกล้าเข้าใกล้ คนโกรธระดับล่าง เขาก็ได้ใจ หากโกรธเพื่อน เพื่อนก็จะเริ่มห่างเหิน โกรธกับคนที่บ้าน บรรยากาศภายในบ้านก็จะเยือกเย็น ขอแค่เรียนรู้ที่จะไม่โกรธ ปล่อยวางได้ระงับอารมณ์ ควบคุมโดยใช้สติ ถึงจะสามารถเข้ากันกับเพื่อนและครอบครัวได้ดี ช่วยลดปัญหาสุขภาพไปได้เยอะ ทำให้สุขภาพจิตดีขึ้น การมีชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วทำไมต้องทำให้ตัวเองทุกข์ใจด้วย ลมและฝนแห่งชีวิตไม่สามารถทำให้คุณแตกหักได้ เส้นทางขรุขระในวันข้างหน้าก็ยากจะนับได้ ร่างกายของตนเองคุณต้องรักมัน อารมณ์ของตนเองต้องดูแลเอง หากคุณไม่เก็บมาใส่ใจคุณก็จะสบาย แต่หากคุณไม่โกรธ คุณจะเป็นคนที่ชนะ หากคนที่ไม่เคยชนะตัวเองเลย ให้ลองทำตามบทความนี้ แล้วคุณจะพบเจอกับชัยชนะที่คุณสามารถชนะใจตัวเอง ถ้าคุณทำได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขในการใช้ชีวิต มีความสุขกับคนรอบข้างมากกว่าเดิม และจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆวัน